แอปกระแสทำเรื่องแล้วจ้า มาดูวิธีการลบเลยค่ะ
อ่ะวิธีการนะคะ วิธีการ ลบนะคะ หรือว่า ตัวเรียกเก็บเงินนะคะ แอปผีเสื้อกำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้เนาะทุกคนเนาะอ่ะเดี๋ยวจะพามาทำกันนะทุกคนอ่ะ ไปรอดูกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะเราไปที่ Play Store นะคะ ไปที่ Play Store นะที่ หรือว่าอันนี้ของเรานะ แล้วก็กดไปที่โปรไฟล์นะทุกคนนะ แล้วก็ไปที่การชำระการสมัครสมาชิกนะคะ แล้วก็ไปที่อ่า
อ่าแล้วก็เข้าไปที่การสมัครบริการนะคะ มันก็จะขึ้นอ่าว่ารายการชำระนะคะ แล้วก็เราก็เข้าไปคำว่าตั้งค่านะคะ แล้วก็ไปกดยกเลิกนะ ยกเลิกการใช้บริการหรือว่าการสมัครนะทุกคนนะ แล้วมันก็จะขึ้นคำว่ายกเลิกนะคะ ถ้าเกิดใครไม่ทำแบบนี้นะทุกคนมันจะกลายเป็นแบบว่า เออเจ็ดวันเรียกเก็บเงินเราเลยนะคะ ไปทำกันนะทุกคนนะ ใครไม่อยากเสียตังค์นะทุกคนไปกดยกเลิกเลยนะคะสำหรับแอปผีเสื้อที่เราใช้กันอยู่เนอะ